วิธีช่วยจำอักษรต่ำ ช้างลากซุง ยุงท้องเฟ้อ ควายนั่งเหม่อ พี่ฮูกว่าง่าย ตัวอย่างคำที่ใช้อักษรต่ำ พ่อ แม่ พี่ น้า น้อง เพื่อน คุณครู ที่นี่ เท่านั้น โน่น ใช่ ไม่ ใช้ ไม้ ว่ายน้ำ วิ่ง นั่ง ไฟฟ้า โยโย่ ล้อเล่น อักษรต่ำแบ่งเป็นสองประเภท คืออักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา ลอลิง วิธีจำง่ายๆ คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่ คืออักษรต่ำที่เมื่อจับคู่กับอักษรสูงแล้ว จะสามารถผันได้ครบ5เสียง เช่นคำว่า ขา ขา ค่า และ คา ค่า ค้า รวมกันเป็น คา ขา ค่า ค้า ขา